ขาวๆ อวบๆ เลย เห็ดหน่อไม้ส้มตอนใหญ่ๆ ขวบอาทิตย์หนึ่ง โอ้ยแมง ขวบอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่ามื้อนั้นตัดวันที่ 16 แต่ในมื้อเช้า มื้อนี้ 24 1 อาทิตย์ผ่านไป หน่อไม้กิมซุงงามๆ ทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้แม่โบต้าด้วยนะ สวัสดีทุกคนนะ ผู้ใดอยากได้หน่อไม้สั่งจองได้เด้อ สั่งจองเข้าคิวได้เลย เพราะว่าคิวแม่ค้าเยอะมาก คิวแม่ค้าจองหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง <coughs> อ๋อ ข่อยคือมัดคอดูแท้ คอเห็น <coughs> ฮัลโหล ฮัลโหล หน่อไม้หวานจังได๋ยาวจวกหลากจวกหลาก มื้อนั้นคือบ่ทันได้ขึ้นอยู่ บ่ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาทางพี้แหม ไปขนทางในออกมาก่อน มื้อนั้นว่ามันทันได้ยาวก็เลยบ่สับปานนี้ เออ ใส่มีดสับหน่อไม้นี่ดี เพราะว่ามันหน่อไม้ไม่ช้ำ เกิดไว อันนั้นหักเอาเลยว่ะ
เออ ยาวปานนั้น
เอาหมายถึงว่าหักเอาเลย หักจับหักกกหักกกแหม หน่อไม้หวานก็เกิดดีคือกัน ต้มแซ่บจ้า สาวจันสวัสดี ฮัลโหล อีหยังนี่ WIKO อ่านบ่ออก วิน วิน แต่ วิน วี วิว เอาสองหน่อแม่ เจ้าเห็นหน่อเดียว เอาบ่สาวจัน เอา หักออกเลย บ่ให้มันเกิด กินหน่อไม้ไหมสาวจัน หน่อไม้หลังบ้านแม่โบต้า บ่เห็นหน้าเห็นหนวดกันเลย แล่นสวนตะกันอยู่ในห้อง เอา ตัวนี้คือเป็นจั่งซี้นี่ เพิ่นหักเอง หรือเพิ่นเป็นอยู่แล้ว เฮาบ่จำบ่ได้ ตัวนี้เป็นจั่งซี้อยู่แล้วแต่ เป็นเคี้ยเลย ต้มแซ่บ อ๋อ ต้มมันแซ่บ ต้มหวาน หน่อไม้อันกิมซุงหลังบ้าน อาทิตย์หนึ่ง นึกว่าฝนบ่ตก นั่นก็ยาวเด้ นึกว่าฝนบ่ตกก็เลยบ่ยาว มาเบิ่ง โอ้ย ยาวอีกแล้ว เดี๋ยวสิกลับไปเอาหน่อนั่นอยู่ พออีก นั่นมาก็สิยาวอีก หน่อใหญ่ หน่อกิมซุงแหม มันจะมีกิมซุงหวานกับกิมซุงธรรมดา เฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ต้มก็ได้ หลังบ้านบ่ฮอด 10 กอ แต่ว่าหลายแฮง เอาบ่ ไปแกงบ่สาวจัน อู้ อันนั้นออกคู่กันงามแฮง หน่อคู่ อันใดก็อันนี้เบิดละวะ เพราะว่ามันหลาย มีแต่หน่อใหญ่ๆ สดๆ แบบนี้เลย เป็นจั่งใดสาวจันสบายดี มีแต่แล่นสวนกันอยู่ห้องอาจารย์ลุง อาจารย์ลุงแล่นมาก็แล่นออก เฮ็ดงานไป กลับไปเฮ็ดงานหรือยัง ขาวๆ อวบๆ แบบนี้เลย หน่อใหญ่มาก มาพี่น้อง ผู้ใดอยากได้หน่อไม้มาเอาเด้อ หน่อไม้งามๆ เอานี่สับเลย ที่จริงอะต้องยาวกว่านี้จักหน่อย ต้องแบบสามมื้อมาเบิ่งอะ ส่ำนี้น้อยโพด สามมื้อสับที รอบนี้ต้องมาอีกสามมื้อ เพราะว่าหมู่นี้ใหญ่เบิดแล้ว นี่อีกสามมื้อสับได้เลย สาวจันกลับไปเฮ็ดงานไป สบายดีไป มีแฮงไป เอิ้นว่าจั่งใด หน่อนี้หน่อคู่ หน่อคู่กัน หน่อไม้คู่นะจ๊ะ หน่อคู่สวยๆ เลย สวยๆ งามๆ ก็จะปกไว้ สวัสดี 10 ล้านดวงตา มาเจอหน่อไม้